Application Development นะครับ Video Tutorial วันนี้นะครับก็เปลี่ยนแพลตฟอร์มกันบ้างนะครับ ไปที่ Android นะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการทำ localization นะครับ หรือวิธีการเปลี่ยนภาษานั่นเองนะครับสำหรับแอปพลิเคชันที่ต้องการรองรับได้หลาย ๆ ภาษานะครับผม เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับแล้วค่อยจะพาทำทีหลัง ตัวอย่างนะครับผมมี 3 ภาษาด้วยกัน อันแรกก็คือภาษาอังกฤษนะครับ ผมจะมีตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นตัวใหญ่ ๆ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว text ธรรมดานะครับ คือไม่ได้เปลี่ยนแปลงค่าอะไร ตรงนี้ ส่วนตัวที่ 2 นี่จะเปลี่ยนแปลงค่าตามภาษานะครับ เช่นเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาสเปน ฝรั่งเศสนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไป รูปภาพนะครับ เมื่อเปลี่ยนภาษาเสร็จปั๊บ รูปภาพก็จะเปลี่ยนตามภาษานั้นๆด้วยนะครับ ผมมีตัวอย่างอยู่ 3 ภาษาด้วยกันนั่นก็คือภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทย แล้วก็ภาษาสเปนนะครับ แล้วผมจะลองเปลี่ยนดู การเปลี่ยนภาษานั้นก็ขึ้นอยู่กับตัว setting ของเครื่องนะครับ นี้เดี๋ยวเราเลือกเป็นภาษาสเปนก่อนนะครับ จากอังกฤษเปลี่ยนเป็นสเปนนะครับ มาที่ setting แล้วก็ language and input นะครับ แล้วก็เลือกภาษานะครับเราเลือกภาษาแล้วเราก็กลับไปที่โปรแกรมของเราต่อนะ การกลับไปที่โปรแกรมง่ายๆก็กดตัว home นะครับ ค้างไว้มันก็จะมี list โปรแกรมล่าสุดที่เราเคยใช้นะครับตอนนี้กลับมาที่โปรแกรมของเราแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว text นะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากคำว่า country เฉยๆเป็นคำที่ es นะครับ เนื่องจากคีย์บอร์ดของผมเนี่ยไม่มีภาษาสเปนนะ ก็เลยพิมพ์ es ไว้ด้านหลังเพื่อให้รู้ว่ามันเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อประเทศนะครับ ชื่อที่แสดงนะครับ ชื่อที่แสดงภาษานะครับ และชื่อที่แสดง แล้วก็รูปภาพนะครับ ก็จะเห็นว่าเราเปลี่ยนได้ทั้ง text แล้วก็รูปภาพได้ด้วย เห็นไหมครับว่าการทำ localization เนี่ยเอาไว้ support หลาย ๆ ภาษาเนี่ยมันมีประโยชน์สำหรับผู้ใช้หลาย ๆ ประเทศด้วยนะครับเราลองดูอีกภาษาหนึ่งนะครับ ก็คือภาษาไทย เราจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับโอเค เปลี่ยนภาษาไทยนะครับ แล้วกด Home ค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็กด เลือกแอปพลิเคชันของเรา ก็จะเห็นว่ารูปภาพก็จะเปลี่ยนเป็นแผนที่ไทยนะครับ ด้านขวานทองของเรานี่เอง ชื่อ นะครับ ชื่อ text ในด้านซ้ายมือก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นภาษาไทยด้วยเช่นกัน นะครับ ตัว text ตัวนี้ ก็จะบอกว่าเป็นประเทศอะไรนะครับ เป็นไทยภาษาไทยอย่างนี้นะครับ โอเค อันนี้ตัวอย่างนะครับ การทำ localization ก็พอจะมองออกแล้วว่ามันมีประโยชน์ยังไงสำหรับผู้ใช้หลายประเทศยังไง นี้เรามา ลองทำดูกันนะครับว่ามันจะ มีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ โอเค แล้วก็ เรามาดูที่นะครับ เปิด ตัวโปรเจกต์นะครับของ Eclipse ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นว่า วิธีการทำนะครับ เอาอย่างแรกก่อน เรื่องของ ชื่อนะครับ ตัวแปร ในตัว layout ของเรานะครับ ตรงนี้ เข้าไปตรงนี้ ครับจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็น text นะครับ ธรรมดา ในตรง text นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีบอกว่าเราไปเชื่อมไว้กับที่ไหนนะครับ เห็นไหมครับว่าเราจะใช้ตัว string value นะครับ เราจะไม่เขียน text hard code ลงไป ตรงนี้มีประโยชน์ครับสำคัญมาก ก็คือว่าถ้าเผื่อมีการเปลี่ยนภาษาเกิดขึ้นเนี่ย ตัว text value เนี่ย ตัวเนี้ย หรือ string value นะครับ มันก็จะไปมองว่าอยู่ที่โฟลเดอร์ไหนนั่นเอง เข้าใจไหมครับ ตรงนี้นะครับก็คือตัวที่จะบอกว่า มันไปเอามาจากตัวแปรไหน และตัวแปรนั้นมีค่าอะไร นะครับ มันก็จะทำให้เราง่ายต่อการจัดการภาษานะครับ เช่นนะครับ เดี๋ยวตัวอย่างเวิร์กช็อปเราจะลองมาทำกัน ทั้ง ตัวที่เป็น text แล้วก็รูปภาพนะครับ ผมจะเลือกที่ภาษา ฝรั่งเศสนะครับให้เรามาดูกันตรงนี้ก่อนนะครับ string.xml ตรงนี้นะครับ string.xml ตัวนี้มันก็จะ เก็บ ค่านะครับ แล้วก็ value เห็นไหมครับ เก็บค่าตัวแปรนะครับ ตัว tx display name เขานะครับ แล้วก็ display เป็นอะไรไว้ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นคือเราต้องมี default ก่อนนะครับ ก็คือ default มันก็จะอยู่ที่ folder value ตรงนี้นะฮะก็คือ text.xml โฟลเดอร์นี้ก็จะเป็น default ของ ค่าตัวแปร text ทุกตัวนะครับ แล้วก็จะ มากำหนดค่าตัวแปรตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราต้องการอยากให้มัน support ภาษาอื่นนะครับ เราก็ง่ายๆครับ copy ครับ กด copy นะครับ Copy เลย แล้วก็วางลงไปในโฟลเดอร์ res นะครับ แล้วมันจะมีบอกให้เปลี่ยนนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ โฟลเดอร์ไม่สามารถที่จะสร้างเป็นชื่อเดียวกันได้ แต่ถ้าเผื่อหากเราอยากจะทำ localization เนี่ย เราต้องเพิ่มเข้าไปครับ เพิ่ม ว่าเราจะ ให้มันเปลี่ยนเป็นภาษาอะไร เช่น อันนี้เป็นฝรั่งเศสนะครับ ก็จะเป็น value แล้วก็ขีดนะครับ แล้วก็ fr ก็คือตัวย่อนะครับของฝรั่งเศส แล้วก็โอเคเข้าไป นะฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่ตัว value ของฝรั่งเศสตรงนี้นะครับ XML อย่าสับสนกันนะครับ อย่าสับสนกับ XML ของตัวแรกนะฮะ ชิป ตรงนี้นะฮะ แล้วทีนี้พอเราได้อย่างนี้เสร็จนะครับ แล้วก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนคำเลย เช่น text country นะครับเป็น country fr นะฮะ ไม่มีภาษาฝรั่งเศสนะครับ ก็ใช้ fr ไปเลยแล้วกัน fr fr นะครับ fr นะครับ โอเค แล้วลองรันโปรแกรมดูนะครับ แล้วเราจะลองไปเปลี่ยนเป็นภาษาฝรั่งเศส อันนี้ใช้ตัว emulator ของ Android 4.0 นะครับ ก็จะเห็นว่า ตัว หน้าตาโปรแกรมก็จะสวยขึ้น นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ เราลองเปลี่ยน เปลี่ยนจากภาษาไทยเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ
To be on a list to get in my block party?
Look, man, we got straight through this calling. Hats. Come on in, Miss Moore.
Wait a minute, she got a hat on?
She on the list.
What list?
Every list.
เรากำลังเปลี่ยนเป็นภาษาฝรั่งเศสแล้วนะครับ เราก็จะกด Home ค้างเอาไว้นะครับ แล้วกลับไปที่ฟังก์ชันของเรา เราก็จะเห็นว่า จาก country เอ้ย จาก ที่เขียนว่าประเทศนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น country FR เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือตรงที่เรา เดี๋ยวเหยียบมานิดนึงนะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเอง นะครับ ว่าการ เปลี่ยนค่า text string เนี่ยไม่ยากนะครับ ก็แค่ copy ตัว folder value เข้ามา แล้วทีนี้เราก็เปลี่ยนสิครับว่า text ตัวแปรเนี่ยเราจะให้มันแสดงคำว่าอะไร นะครับ เปลี่ยน ให้มันอยู่ในโฟลเดอร์ของประเทศนั้นนะครับ อันนี้คือการเปลี่ยน text นะครับ ก็จะเห็นว่าไม่ยากเลย ต่อมานะครับ การ การเปลี่ยนรูปนะครับที่เห็นว่ามันจะเป็นรูป default อยู่นะครับ ถ้าเผื่อเราไม่มีรูปตรงนี้นะครับ มันก็จะไปเอารูปที่ drawable ตรงนี้แทนนะครับ ตัว drawable ตรงนี้ ดังนั้นเช่นเดิมครับ ถ้าเผื่อเราอยากจะได้นะครับ ได้ตัวถ้าเผื่อเราอยากจะได้นะครับ ได้รูปภาพนะครับที่เป็น localization นะครับ แล้วก็ copy นะครับ copy ตัวนี้เลยนะครับ drawable แล้วก็ paste ลงไปนะครับโดยที่อย่าลืมนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ก็คือเราต้องขีดแล้วตามด้วยชื่อประเทศด้วยนะครับเข้าไปปั๊บอันนี้ลองดูตอนนี้รูปมันยังเป็นรูปของประเทศอังกฤษอยู่ ดังนั้นเราต้องเอารูปของประเทศฝรั่งเศสนะครับ เข้ามาแทน แต่ว่ามันต้องชื่อเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็คือ map.png เดี๋ยวผมก็ลบอันนี้ออกไปก่อนเพราะว่าผมเตรียมรูปไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ map.png เป็นรูปของฝรั่งเศสนะครับ เราก็จะทำการ copy นะครับไป copy อยู่ไหนเนาะ copy นะครับ แล้วก็ไปวางนะครับในโฟลเดอร์นี้ชิปก็จะได้รูปแบบของฝรั่งเศสมาแล้ว จากนั้นนะครับเราลองกดรันโปรแกรมดูอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับสำหรับการรันโปรแกรม เราก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนรูปแล้วใช่ไหมครับ เป็นฝรั่งเศส โอเค การทำ localization นะครับ มันตอนนี้ยังไม่ได้เขียนโค้ดเลยใช่ไหมครับ ก็คือเราแค่กำหนดว่าตัว text ของเราเนี่ยหนึ่งนะครับ ก็คือตัว text ของเรา ตัวนี้นะครับ เราจะให้แสดงผลอะไรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็คือให้แสดงผลเป็นตัว string value เพื่อที่เราจะได้กำหนดค่า string ได้ง่ายนะครับ การกำหนดค่า string ได้ง่ายผ่านตัวแปร value อย่างนี้นะครับ พอกำหนดได้ง่ายอย่างนี้แล้วเนี่ย เราอยากจะทำเป็นภาษาอื่น เราก็แค่ copy นะครับ copy ตัว folder value เข้าไป แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชื่อมันขีดแดชหน่อยนะครับ ขีดแดชตามด้วยอักษรย่อของประเทศนั้นนะครับผม แล้วทีนี้เราก็เปลี่ยนนะครับ เช่นของภาษาไทยแล้วกันภาษาไทยดูง่ายที่สุด ภาษาไทยนะครับก็จะเปลี่ยนอย่างนี้ครับ country ก็เป็นประเทศนะครับ display country ก็แสดงชื่อประเทศ อย่างนี้ครับสำหรับหลายๆภาษา ที่เราต้องการให้มัน support โอเค รูปนะครับ รูปเราก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเปลี่ยนได้แค่ text รูปถ้าเผื่อเราอยากจะเปลี่ยนให้มันสอดคล้องกับภาษานั้นๆแล้วก็มา copy ตัว drawable นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว default ที่มันเข้ามา แล้วก็ copy แล้วเราก็มาขีดนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นขีดแล้วตามด้วยอักษรย่อของประเทศ แล้วเราก็เอา รูปนะครับ ก็คือรูปที่เราต้องการใส่เข้าไป แต่ที่สำคัญก็คือชื่อนะครับ ชื่อของรูปแล้วก็นามสกุลต้องตรงกัน นะครับ ถ้าเผื่อมันตรงกันแล้วเนี่ย ในตรง layout ของเราเนี่ยที่ใช้นะครับ เราลองดู layout ของเราที่ใช้เป็น source นะครับ เห็นไหมครับ drawable slash map เนี่ย มันก็จะไปเลือกโฟลเดอร์ตาม localization ของเรา เท่านั้นเองนะครับผม โอเค เราก็จะสามารถเปลี่ยน กลับไปกลับมาได้นะครับ ตามที่มัน setting เช่นเราเปลี่ยนกลับคืนเป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้ก็ยังเป็น localization แบบ ที่เรายัง ต้องกำหนดผ่านตัว setting อยู่นะครับ ยังไม่ได้เขียนโปรแกรมอะไรเลย เพียงแค่ copy ตัว value แล้วก็ตัว drawable folder เท่านั้นเองเห็นไหมครับว่าไม่ยากเลย นะครับตรงนี้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ โอเค ก็จะเห็นว่าเปลี่ยนเป็นรูปของประเทศไทยแล้วนะครับ โอเค ในการทำ localization นะครับ ก็จะมีความสำคัญนะครับ และความจำเป็นต่อแอปพลิเคชันที่ต้องการรองรับผู้ใช้ ในหลาย ๆ พื้นที่หลาย ๆ ภาษานะครับ ตรงนี้จะเป็นแค่ตัว localization ที่ รองรับสำหรับภาษาเฉย ๆ นะครับ มันยังมี รองรับสำหรับพื้นที่ แล้วก็สามารถทำการ กดปุ่มแล้วก็เปลี่ยนภาษาได้เลยทันทีนะครับเราก็จะมาศึกษากันในวิดีโอต่อๆไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ localization ครับผมก็ ถ้าเผื่อหาก ต้องการนะครับต้องการดูวิดีโอที่ย้อนหลังนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ตัว YouTube Channel นะครับของ adaydesign Blog นะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ